พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรธิติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้ โดยเสด็จพระราชกุศลสองคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะนิสิตคณะพุทธศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง วันนี้นำเครื่องปรุงรสอาหารแห้งมาเข้าโรงครัว คณะที่สองเป็นคณะของนายจิราพัฒน์ธนศรีสุวรรณและนางสาวรักษวรินทร์ปัญญาเนรมิตดี วันนี้ถวายอาหารบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท พร้อมกันนั้นก็นำสังฆทานหนึ่งชุดน้ำดื่มสองแพ็ค ข้าวสารหอมมะลิสิบถุงน้ำผึ้งสิบขวด มาถวายพระสงฆ์นะขออนุโมทนาบุญซึ่งมาถวายความอุปถัมภ์อยู่เป็นประจำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวัจจันตุสัพพ
ตุสัพพะโร
โร โค
วินัส
สัตตุมาเตบ
ตุ ภ
วันตวันต
วัน ต
ราย
รา ยโย
สุขี เท
ทิ
กายโยโกบวัสสาม